ทานน้ำตาลทรายแดงที่ไหนก็ไม่เหมือนเรา ของเราจะเข้มข้นแล้วก็หอมหวาน เป็นกะทิที่ทานกับโบ๊กเกี้ยก็ได้ ทานกับทับทิมกรอบ ทานกับสลิ่มก็ได้ แล้วก็เป็นกะทิที่ทานกับลอดช่อง แป้งเราทำเองค่ะ ของเรามันจะหนึบหนึบบางคนเขาจะบอกเนี่ยเคี้ยวแล้วดึงดึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านโบ๊กเกี้ยบ้านใหม่นะคะ 50 กว่าปีร่วมจะ 60 แล้วค่ะ ขายมากับแม่ค่ะ ตั้งแต่เล็กๆ เรียนหนังสือด้วยช่วยแม่ขายด้วย แป้งยาวๆแบบนี้ค่ะ ที่เรียกว่าตัวโบ๊กเกี้ย เป็นขนมหวาน เป็นขนมของคนจีนไหหลำ อันนี้ความต่างที่เกิดจากคำพูดของลูกค้านะคะ แป้งเราเนี่ยจะต่างกว่าที่อื่น ของเรามันจะหนึบหนึบมันจะไม่เละ มันจะไม่แข็ง มีทั้งหมด 5 น้ำ มีน้ำเชื่อมทรายแดงกะทิลำไย แล้วก็เฮบูบอย ที่เราขายดีที่สุดก็คือโบ๊กเกี้ยน้ำตาลทรายแดง แล้วก็แป้งกลม ราคาที่ร้านคือเริ่มต้นที่ 30 รากบัว พุทราแล้วก็มะพร้าว อันนี้เราก็ต้อง add เข้าไปอีก 10 บาท นอกนั้น mix กันได้หมดเลย ร้านอยู่ที่เจริญกรุง 85 แยก 2 ค่ะ ตรงข้ามกับศาลแขวงพระนครใต้ ร้านจะหยุดทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์บ่าย 2 ค่ะ ถึงทุ่มครึ่ง นอกจากว่าหมดก่อนก็จะเก็บก่อน เบอร์โทรนะคะ 081 ค่ะ 633 2044 081 ค่ะ 457 9751 ค่ะ ถ้าถูกใจก็ช่วยบอกต่อ แต่ถ้าไม่ชอบก็กระซิบเบาๆนะคะ คอมเมนต์ได้